สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมชื่อ เด็กชายนพีปิญญเมนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่โรงเรียนวัดหนองกระเพราครับ ฐานนี้มีชื่อว่า หอยนางรมน่ารู้ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของวิชาบูรณาการ ก่อนที่ผมจะมาศึกษาผมได้ไปที่ท่าโคกกับเพื่อนและครู แล้วก็ได้เห็นชาวประมงเลี้ยงหอยก็ได้เห็นป้าต้อยแกะเปลือกหอยนางรมแล้วก็เอาเนื้อไปกินหรือเอาไปขาย แต่ว่าส่วนเปลือกของมันก็เอาไปทิ้ง ผมรู้สึกเสียดาย ผมก็เลยไปค้นหาที่อินเทอร์เน็ตกับเพื่อนๆและคุณครู แล้วก็ได้ข้อมูลมาว่า พวงกุญแจจากหอยนางรมเป็นการทำที่ง่าย แล้วก็เหมาะสมกับวัยของผม แล้วก็ประหยัดด้วยครับ ผมก็เลยแบ่งกลุ่มกันทำงานโดยมีครูเป็นที่ปรึกษา แล้วก็ไปกลับไปหาข้อมูลเพิ่มเติมที่อินเทอร์เน็ตครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายพนุวัฒน์ อาสาฟ้าอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่อยู่โรงเรียนวัดถนนมะพร้าวครับ วันนี้ผมจะมาพูดสาระการเรียนรู้หอยนางรมในประเทศไทยแบ่งเป็นสามประเภทหนึ่งหอยนางรมปากจีบสองหอยนางรมกลมกรามขาวสามหอยนางรมกลมกรามดำในพื้นที่แห่งนี้เป็นป่าชายเลน และมีหอยประเภทปากจีบมากที่สุดเพราะเป็นแหล่งหาอาหารแห่งหาเออแหล่งซ่อนตัวแล้วก็ที่อยู่หลบหนี แล้วก็ ลักษณะของเปลือกหอยนางรมปากจีบเออเป็นร่องคลื่นแล้วก็แข็งครับ แล้วก็เป็นแล้วก็ขรุขระครับ แล้วก็วงรียาวครับ แล้วก็สีครับ สีของลักษณะสีของเปลือกหอยนางรมปากจีบครับ ขาวขุ่นไปจนถึงเกือบดำครับ ลมจีบมีแคลเซียมคาร์บอเนต เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และพบได้ในหินปูนและซีเมนต์ น้ำหนักเปลือกหอยเบากว่า ผมจึงทำมาผมจึงเอามาทำเป็นพวงกุญแจ เพื่อค่าให้กับเปลือกหอยครับ แล้วผมก็เห็นว่ารูปร่างมันคล้ายๆหน้าคนแก่ครับ ผมเลยตกแต่งและระบายสีให้สวยงาม แล้วผมใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ และผมได้เรียนรู้เกี่ยวกับทักษะการออกแบบวางแผนเตรียมความพร้อมและในงานศิลปะชนิดอื่นครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายพีรพัฒน์จันหอม อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่อยู่โรงเรียนวัดหนองกระเพราครับ ในระหว่างการเรียนรู้พวกผมมีความภาคภูมิใจในผลงานของตัวเอง แล้วเวลาพวกผมมีงานอะไรให้พวกผมทำพวกผมจะแบ่งกลุ่มออกไปศึกษาครับ ถ้าไม่มีอะไรเข้าใจไปถามคุณครูครับ และจากเวลาเรียนพวกผมยังดูแลความสะอาดของดูแลความสะอาดในห้องไปด้วยครับ และผมยังได้ทำบัญชี ต้นทุนกำไรด้วยครับ ในผลงานชิ้นหนึ่งประกอบไปด้วยหอยนาง นางรมฟรี สายลวดห้าบาท สีน้ำมันหนึ่งร้อยบาท แล้วก็สีเคลือบเงาหนึ่งร้อยบาทครับ จากนั้นก็ดินเบาห้าบาท พวงกุญแจสามบาทครับ ตกชิ้นละประมาณ เจ็ดแปด บาทครับ แต่ถ้าพวกผมจะขายพวกผมจะขายชิ้นละสิบห้าบาทครับ จะได้นำกำไรมาแบ่งๆกันครับ แถมยังลดขยะในชุมชนด้วยครับ แล้วก็ฝึกมารยาทในการค้าการขายด้วยครับ แล้วยังเป็นสินค้าของชุมชนด้วยครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงชัชดาทลีอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่โรงเรียนวัดถนนระฆังค่ะ อุปกรณ์การทำพวงกุญแจหอยนางรมค่ะ หนึ่ง หอยนางรมค่ะ สอง น้ำมันสนค่ะ สาม สีค่ะ สี่ พู่กันเบอร์ห้ากับเบอร์สองค่ะ ห้า ที่ร้อยค่ะ หก ตะปูค่ะ เจ็ด ที่สีเคลือบเงาค่ะ วิธีการทำค่ะ หนึ่ง เอาเปลือกหอยนางรมไปล้างให้สะอาดและตากแห้งค่ะ สอง เอาดินเบาปั้นเป็นรูปโครงหน้าคนแก่ค่ะ และเอาไปตากแห้งค่ะ และพอมันแห้งแล้วก็เอามาระบายสีตามจินตนาการค่ะ พอระบายสีเสร็จก็เอาไปตากแห้งค่ะ แล้วก็เอามาเคลือบเงาค่ะ แล้วก็เอาไปตากแห้งค่ะ แล้วก็เอามาร้อยพวงกุญแจค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเค